ข่าวดีค่ะสำหรับใครมองหาห้องที่จะซื้อคอนโดมือสองในย่านบางเขนสะพานใหม่ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อน อยากได้ห้องกว้างห้องใหญ่ ในราคาที่คุ้มค่าที่สุด แนะนำห้องนี้เลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่คอนโดอยู่ติดถนนเทพรัตน์นะคะทำเลดีมากๆเลยนะคะ และห้องที่นำมาฝากในวันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะคะ ขายเพียง 2.2 ล้านเท่านั้นนะคะ สนใจซื้อทักมาสอบถามได้เลย และเรายังฟรีตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ในห้องที่เห็นตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เป็นห้อง one bed plus นะคะ ขนาดพื้นที่ประมาณ 33.43 ตารางเมตรค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นกว้างๆให้นะคะ ตามคลิปวิดีโอนี้เลย ทีวี โซฟา โต๊ะ เก้าอี้ เคาน์เตอร์ล้างจาน ตู้เย็น ไมโครเวฟ อันนี้คือแถมให้ทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ พื้นที่นั่งเล่นไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ และนะคะในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนะคะ เดินไปนิดนึงก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ติดกับพื้นที่นั่งเล่น ประตูเป็น digital door lock นะคะ ประตูเปิดปิด อันนี้เป็นในส่วนของโซนที่เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็มีฉากกั้นกันน้ำกระเด็น เครื่องทำน้ำอุ่น กระจกในห้องน้ำ อ่างล้างหน้าราวในห้องน้ำค่ะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นห้องนะคะที่เป็นเราทำเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะ เป็นเตียงพร้อมฟูกนอนขนาด3ฟุตครึ่งให้ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดผ้าม่านเรียบร้อย ห้องนี้มีแอร์นะคะ ติดแอร์ให้เรียบร้อย และยังมีกระจกบานเลื่อนด้วยนะ ตรงหน้าต่าง แล้วก็นะคะ ห้องนี้นะคะบอกได้เลยว่านอนสบายเย็นร่มรื่นเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องล็อกกลางของตึกค่ะ ถัดมาเราไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ มีเตียงและฟูกนอนขนาด 5 ฟุตให้นะคะนี่คือขนาดใหญ่เลยนะคะ นอนได้ 1-2 คนเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าก็มีมาให้ใหญ่ๆ จุกๆเลยค่ะ เหมือนกันนะคะสำหรับห้องนี้และติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ แอร์มีครบทุกห้องเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ แล้วก็ มีในส่วนของติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะสำหรับห้องนี้จะเป็นในส่วนของประตูปิดนะ ห้องเมื่อกี้จะเป็นในส่วนของตัวบานสไลด์ ในส่วนของพื้นที่ระเบียงจะอยู่ที่ห้องนี้นะคะ เปิดออกมาเราจะพบกับในส่วนของมองไปจะเห็นในส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ห้องนี้เป็นห้องกลางนะคะ ล็อกกลางของตึกนะคะอ่ะใครที่สนใจซื้อห้องนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ มีมาไม่บ่อยนะคะ ห้องราคานี้นานๆจะมีมาทีนะคะ และได้ห้องกว้างห้องใหญ่ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะคะ เอาเฉพาะชุดเครื่องนอนหมอนผ้าห่มมาก็สามารถเข้าพักได้เลยค่ะ จะซื้ออยู่เองหรือซื้อลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าใกล้ในส่วนของรถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อน ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะ คอนโดอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ เดินจากหน้าคอนโดไปนิดเดียวนะคะ ก็จะเจอในส่วนของ โรงพยาบาล CGS ก่อนนะคะ เดินเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ BTS สถานีสายหยุดแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งตรงข้ามยังเป็นในส่วนของตัวห้าง Big C สะพานใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าคอนโดค่ะ ตรงนี้เป็น Big C นะคะ ตรงข้ามเยื้องๆนะคะ เดินมานิดนึงก็เป็น BTS แล้วค่ะ